สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาต่อกันนะครับสำหรับ แนวทางในการเก็บ Platinum Trophy ของเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับ ตอนที่แล้วเราเดินทางมาถึงห้องบอสไฟแค้นพระอาจารย์แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปสู้กับเขานะครับ เพราะว่าต้องการจะมาอัพแขนกลขุยคนขี้แยก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ขาดวัตถุดิบอยู่แค่ชิ้นเดียวนะครับ ก็คือก้อนเทียนยางสน เดี๋ยวไปฟาร์มกันแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ ศาลเจ้ามินาโมโตะนะครับ ฟาร์มกับตัวขุนนางที่มันดูดวิญญาณได้นะครับ ก็ถ้าได้ก้อนเดียวปุ๊บก็จะรีบกลับเลยนะครับ แล้วก็ไปลุยปีศาจแห่งความแค้นกันเลยนะครับ ได้เลยหรือเปล่า ได้ยาลูกกรนะฮะ อ่าตัวนู้นเห็นผมแล้ว กลายเป็นคนแก่ด้วย ได้ยาลูกกรอีก ได้แต่ยาลูกกร ไม่ได้ยากจัง โอเคได้แล้วครับ กลับครับ ทีนี้เราก็อัปเกรดแขนกลคุยคนขี้แยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปปราบปีศาจแห่งความแค้นกันเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ เงินเหลือๆก็อัพอย่างอื่นไปด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวอัพล่มกันไฟไปด้วย แต่พอถึงเวลาจริงผม <laughs> ลืมใช้บ่อย เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยมาฟาร์มนะครับ ก็ไปลุยไฟแค้นกันเลยครับ เมืองรอบปราสาทอาชินะ ไฟแค้น สำหรับผมเป็นบอสที่ยากที่สุดในเกมแล้วนะครับ แต่สำหรับบางคนก็จะบอกว่าเป็นอิชินร่างเทวดานะครับ บางคนก็บอกว่าพ่อบุญธรรม ก็แล้วแต่ความถนัดนะ เซตล่มไฟกับแขนกลคุยคนขี้แยไป ตรงนี้ถ้าเข้าไปสู้เราจะโดนลูกหลงจากพวกทหารนะ เก็บพวกทหารให้หมดก่อนดีกว่า ให้เขาสู้กันไปนะครับ ถ้าเราไปขวางตอนนี้เราจะโดนไปด้วย หมดยัง ยังไม่หมด โอเค น่าจะหมดแล้ว อ๋อไม่หมดครับ โอเค แพรรี่ได้จ้า โอ้ยเติมเลือดนิดนึง โอเคหนึ่งชีวิต ถอยออกมาก่อนครับ เดี๋ยวเขาจะระเบิดพลัง บัฟช่วยไว้เลยนะครับ เอ้ผมใช้พระจิโซเพิ่มพลังชีวิตด้วยดีไหมเนี่ย เพราะว่า พลังชีวิตเราไม่เต็มสามหลอด เพราะว่าตอนก่อนผมดันไปเดินลุยไฟเล่นจนตาย เอ่อ เดี๋ยวอัพอาโคไปด้วยครับ จะได้ตีแรงๆขึ้นหน่อย โอเค โอ้ย เติมเลือดหน่อยดีกว่า โอ้ย เฮ้ย อือหือ เนี่ยครับพลาดทีเดียวก็ตายเลยนะครับ ผมใช้พระติโซไปเลยดีกว่า มีหลายอัน อื้อหือ โดดไม่ทันครับ อืมอ้าย ไม่ทัน เฮ้ยทันทันทัน อืม โอ้โห ทีเดียว วิ่งออกมาไกลๆเลยครับ บัฟรอเลยฮะ เออ ลูกกวาดก็บัฟบัฟหมดทุกอย่าง โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย โหยาจะหมดแล้วครับ โอ้ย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  เดี๋ยวมีอะไรกินบ้างอ่านทิป เดี๋ยวเดี๋ยวยาลูกกรยังกินได้อยู่ โอ้โหย เดี๋ยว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  ติดไฟด้วยครับแล้วก็ ผงดับร้อน ใช้มั่วไปหมดแล้วผมตอนนี้ เลือดเลือดเลือด อือหือ โอเค ก็ยากนิดนึงนะครับตัวนี้ ใช้แทบทุกอย่างที่มี ก็ปลดล็อกถ้วย Demon of Hatred นะครับ ปีศาจแห่งความเครียดแค้น ก็ได้ไปทุนต้นกำเนิดอีกสองอัน โอเค นึกว่าจะไม่รอดแล้วครับ ในห้องนี้ไม่รู้ตอนนี้มีไอเทมมาเพิ่มให้ไหมนะครับ ก็อ๋อมีอยู่แถวๆนี้นะครับ ก้อนไขมันมรณะ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว พ่อค้ายังอยู่ด้วย พวกนี้ก็ซื้อๆไปก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าขาดอะไรบ้างนะครับ ตอนจะอัพแขนกล นี่ก็คือคุณป้า
ええ、なんと
いいよ。
なんのいあんた。
ก็จบแล้วนะครับ ตอนนี้ปราบปีศาจแห่งความแค้นตัวเดียวพอแล้ว เดี๋ยวตอนหน้ามาลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปปราบอิชินแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปปราบอิชินอาจจะมา อ่า เคลียร์อะไรจุกจิกเกี่ยวกับพวกอัปเกรดแขนกล อัพ skill อะไรเล็กน้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปดูว่ามีอันไหนที่เราควรจะทำให้เสร็จในรอบแรกบ้างนะครับ ก่อนจะขึ้น เอ็น จี พัท ตอนขึ้นไปรอบ เอ็น จี พัท จะได้ไม่ต้องยุ่งยากมากนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมสำหรับตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ